ตื่นมาแบบงงๆ เออโอเควันนี้วันนี้วันจันทร์นะครับผม สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผม ก็จะมาคุยเรื่องว่าซื้อถูกขายแพงนั่นแหละ ธรรมดาเรื่องปกตินะครับผม คืองี้มีคนบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเข้ามาในตลาดคริปโตเนี่ยแม่งก็เรื่องง่ายมากเลยเว้ยแค่ซื้อถูกขายแพงเท่านั้นแหละ แต่มึงรู้ได้ไงอะตอนไหนถูกตอนไหนแพง เออไหนตอบมาดิ <laughs> มันยากชิบหายเลยนะเว้ยเรื่องเนี้ยคือแบบไม่มีใครรู้ว่ามันจะถูกตอนไหนว่ามันแล้วก็มันจะแพงตอนไหนอ่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการวิเคราะห์ ที เอ เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสำคัญนะว่าเราจะรู้ทันทีว่าตอนไหนถูกตอนไหนแพงโอเคป่ะและโอเค ในวันจันทร์วันนี้นะครับผมเปิดนะเปิดวันเลย เปิดสัปดาห์มานะครับผมนี่มาแล้วเมื่อคืนนี่เมื่อคืนโพสต์ไปบอกว่ามัน retest BTC เรียบร้อยนะครับผมมันคืออ่าเรื่องของเป็น falling wedge นะครับผมลงมาปุ๊บ test ปึ้งลงมาตรงนี้ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร นี่เลยเห็นไหมพุ่งขึ้น คือเห็นคนในกลุ่มในกลุ่มไอ้ Bitcoin Thailand เนี่ยเขาบอกว่า เฮ้ยมันจะลงถึงหมื่นห้าเป็นหมีแล้วเป็นหมีแล้วหมีพ่อมึงดิ <laughs> ไอไอคนนั้นคือแบบแม่งแม่งมั่วมากเลยอ่ะคือดูนี่เดี๋ยวอ่ะเนี่ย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 ถึงผมจะไม่นับนับ Elliott Wave ไม่ค่อยเป็นใช่ป่ะแต่ว่าเนี่ยอ่ะโอเค อันเนี้ยลงหนึ่งอ่ะลงหนึ่งอันนี้ A อันนี้ B อันนี้ C และไอเนี้ยขึ้นหนึ่งแล้ว ถูกป่ะ <laughs> คือแบบอย่างน้อยมึงต้องนับ Elliott Wave ก่อนเว้ย เออเขาถึงจะรู้ว่า เนี่ยมันลงมาจริงว่าเนี่ย A เนี่ย B เนี่ย C แล้วก็ขึ้นมา A หนึ่งอะไรเงี้ย เออคือคืออย่างน้อยอะเองต้องนับคลื่นย่อยกันเว้ย แต่เอาง่ายๆเลยนะครับผมเราไม่ต้องคุยเรื่อง Elliott Wave หรืออะไรพวกนี้นะครับผมเราก็แค่คุยว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงก็พอนะครับผมมันจะขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็น falling wedge ตรงนี้นะครับผม แล้วมันลงมา test เส้นตรงนี้หนึ่งนี่สองตรงนี้ขึ้นมาเบรกเส้นลงมากลับมา test แล้วมันก็เด้งขึ้น แล้วแถมวันนี้เป็นวันจันทร์ดังนั้นแล้วเนี่ย เวลามันปิด อันปิดยอดใช่ป่ะ มันปิดยอดมันจะต้องมีvolume เข้ามานะครับผมอ่ะเรามาดู week เลยดีกว่านะครับผม week นี่อ่ะโอเค เห็นป่ะ คือมันปิดเขียวตรงนี้เส้นนี้เสร็จปุ๊บ แล้วพอมันวันจันทร์ปุ๊บ มันก็จะต้องขึ้นมาเขียวตรงนี้ต่อ อ่ะขึ้นไปนะประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ขาลงใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผม week เนี่ย time frame week เนี่ย นี่ดูเลย อาร์ เอส ไอ มันยังไม่ลงมาเลย เออ มันยังไม่ถึงที่จุดมันควรจะลงเลยนะผมก็บอกแล้วไงว่ามันเป็นขาขึ้นใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนะไม่มีอะไรชีวิตนี้ก็ BTC ก็ยังขึ้นอยู่ นะถามว่าถ้าจะถึงเก้าหมื่นแปดถึงหนึ่งแสนดอลหรือเปล่าตอนเนี้ย เรามาลุ้นกันว่าให้มันถึง เจ็ดหมื่น ดอลก่อนนะโอเคแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะแบบ พุ่งพรวดอ่ะ มันน่าจะเป็นทรงนี้อ่านี่โอเคเราจะแบ่งเฟสมันนะครับผมแบ่งเฟสมัน อันนี้เฟสสองอันนี้เฟสสาม อันนี้เข้าเริ่มเฟสสี่ละอ่าแล้วก็เข้าเฟสห้าเฟสหนึ่งเนี่ยผมหมายความว่ามันขึ้นมาแล้วก็ตกลงมา เก็บของที่หนึ่งเก็บของที่สองเริ่มขึ้นลงมา test ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น เนี่ยมันก็จะเป็น Wyckoff แบบนี้นะครับผมนะมันจะเป็นเขาเรียก cycle ของตลาดนะ ถ้าในทางกลับกันนะครับผม มันก็จะมีทรงแบบเอ่อเวลาที่มันขึ้นมาใช่ป่ะนี่เห็นป่ะอันนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ หนึ่งสองอ่ะ มาปุ๊บ test ตรงนี้แล้วก็ลงมา อะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็คือเป็นส่วนของการกลับหัวนะ BTC ถามว่าจะขึ้นต่อหรือเปล่าฟันธงว่าขึ้นต่อแน่นอนนะครับผมมาเขียวแบบนี้แล้วเนี่ยแท่งเนี้ย confirm แล้วเนี่ย แล้วแถมเบรกเส้นตรงนี้ด้วย เออ ไหนหมีมึง ต่อมา etherium นะครับผม etherium นี่ผิดคาดนิดนึงนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ย มันลงมาบริเวณจุด อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยพอดีนะครับผมก็ พอมันตกลงมาตรงนี้ปุ๊บใช่ป่ะมันก็กลับมาเด้งขึ้นอ่ะตอนนี้คือมันกลับเข้ามาใน trend line นะครับผมคือภารกิจแรกของ ETH เนี่ยคือเองต้องเบรกเส้นนี้ให้ได้ให้ได้ก่อนนะครับผมถ้าเบรกเส้นนี้ไม่ได้นี่ชิบหายเลยเนี่ยแต่ว่าดูทรงแล้วนะครับผมถ้าเกิด BTC มันเบรกขึ้นใช่ป่ะ มันก็ยังกลับเข้าเส้นแบบนี้ต่อได้อ่ะลองกลับกลับมา test ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นได้นะก็ถ้าเกิดว่า ได้ซื้อไว้ก็โอเคนะต่อมา BNB นะครับผม BNB นี่ก็คือยังแข็งอยู่โคตรพ่อโคตรแม่แข็งอ่ะ <laughs> อันนี้มา สิ่งที่ BNB ทำตอนนี้นะผมคือนี่หนึ่งปุ๊บจ้ะนี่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 อันนี้นี่หนึ่งใช่อันนี้สอง อันนี้เริ่มมาสามโอเค ตอนนี้เป็น head and shoulder แบบกลับหัวนะผมก็คือเอ่อเขาเรียกว่ามันจะพุ่งตัวต่อนั่นเองนะซึ่งถ้าเกิดว่ามันมาชนตรงไฮเก่าเรียบร้อยปุ๊บใช่ป่ะมันก็จะกลับมาเทสเส้นตรงนี้ต่อถ้าเกิดว่ามันไม่ร่วงต่อเนี่ยมันก็จะมาขึ้นตรงนี้เลยก็คืออ่ามันจะทะลุ all time high ดังนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ ผมก็ฟันธงได้ว่ามันจะพุ่งอีกแน่นอนนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อตรงไหนก็ได้นะถ้าเอาจริงเนี่ยซื้อบริเวณแถวๆเนี้ยก็ก็ก็เริ่มมีอิทธิพลอยู่สำหรับคนที่ซื้อแล้วนะเฮ้ยพี่ทำไมไม่ขึ้นวะอะไรใจเย็นใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็นคือ เวลามันขึ้นของราคาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแบบ วันสองวันแล้วมึงจะรวยสองสามเท่าเลยไม่ใช่เว้ยคือมึงต้องรอรอให้คนน่ะ attention ก่อนก็คือให้คนเนี่ยรับรู้ก่อนว่าเฮ้ยมันกำลังจะขึ้นเว้ยแล้วทีเนี้ยคนเริ่ม FOMO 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 พอบางคน FOMO เสร็จปุ๊บขายทิ้งขายทิ้งขายทิ้งเนี่ยแล้วค่อยกลับมาเก็บซื้อใหม่ อารมณ์มาอารมณ์ประมาณเนี้ยเออ ส่วน Solana นะครับผมบอกแล้วใช่ไหมว่ามันจะต้องลงมา test เส้นตรงนี้ก่อน แล้วมันถึงจะขึ้นไปอ่ะโอเคเรียบร้อยตอนนี้ อันนี้มันยาวไปว่าวะไม่รู้ แต่ว่าเนี่ยทำทรงนี้อยู่ ก็เรียบร้อย เหมือนกันนะครับผมกับ BNB ก็น่าจะขึ้นไปถึงประมาณสัก อ่าเท่าไหร่เอ่ย เป้าเป้านี้ใช่ไหมถ้ามองเป้าก็คือนี่เห็นป่ะ ช่วงประมาณ สองร้อยหกสิบหก ดอล มันต้องขึ้นก่อน นะก็เป็นอะไรที่อ๋อโอเคโอเค นะถ้าถาม Elliott Wave ก็เนี่ยหนึ่งอันนี้ A ใช่ป่ะอันนี้ B อันนี้ C แล้วก็หนึ่งอ่ะขึ้นหนึ่งต่อ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากก็คือโซก็คือกำลังพุ่ง โอเคมาลูกรักนะครับผม ลูกรักตอนแรกนี่จะคิดว่าน่าจะร่วงนะ ถามว่าร่วงไหมอืมเอ่อไม่แน่ใจละ เริ่มไม่แน่ใจละ เพราะว่า เวลามัน เนี่ยเห็นป่ะมัน head and shoulder คือเวลาโพสต์ไปตอนนั้นอ่ะคือมันมันร่วงแน่นอนเว้ย แต่ถามว่าตอนนี้มันยก low ไหมมันก็ยก low นะ ถ้าภารกิจตอนเนี้ย มันต้องกลับมาเส้นนี้ก่อน ภารกิจของเจ้าลูน่านะครับผม เราต้องเชียร์มันนะครับผมสำหรับคนที่ถืออยู่นะครับผม มันต้องกลับมาเส้นบริเวณ ห้าสิบสองจุดหนึ่งเก้า เนาะ ถ้า ห้าสิบสองจุดหนึ่งเก้า เนี่ยขึ้นมาตรงนี้ อ่า test มาตรงนี้ แล้วไม่หลุดเลย แล้วก็เป็น sideway up ตรงนี้ สวย แต่ในส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่ามันไม่น่าจะลงเนาะ ถูกป่ะ เพราะว่าเนี่ยมันอยู่ในบริเวณกรอบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม คือถ้าเกิดว่ามันจะ sideway ในกรอบสีเหลืองๆตรงเนี้ย มันก็จะสบาย มันจะมีชีวิตอยู่สบายมากเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเบรกเส้นนี้อีกรอบเมื่อไหร่นะครับผม แล้ว sideway ออกไปเนี่ย เนี่ยมันก็จะเริ่มมีการพักตัว พักตัวไปยาวๆเลยนะครับผม ก็เหมือนกับช่วงบริเวณแถวๆช่วงเนี้ย เออ อาจจะมีการพักตัวเกิดขึ้นนะครับผม เพราะว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วอะเนาะ ลูน่าเนี่ยสำหรับ มันดู volume มันไม่ค่อยมีแล้วอะเนาะ เห็นไหม เห็นไหม ตรงเนี้ย volume ไม่ค่อยมีแล้ว ไม่ค่อยดัน ไม่สามารถดันได้นะผมก็จะอาจจะเป็นการ sideway เพื่อเก็บของอยู่ โอเค ADA นะครับผม Cardano ของเราก็มีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนิดนึง มันยังไม่มีอะไรอัปเดต ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ภาวนาอย่างเดียวแล้วผมสวดมนต์สวดมนต์สาธุขึ้นมาขึ้นมาขึ้นขึ้นมาคืองี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผม มันก็คือการ sideway up เกิดขึ้นอ่าแล้วทีเนี้ย ไอเนี่ยมันน่าจะเล่นเส้นนี้มากกว่าอ่าก็คือมันจะ เนี่ย trend line ของมันเนี่ยมันจะประมาณนี้นะผมก็ขึ้นขึ้นขึ้น อันนี้มันคือแค่ดันราคาแล้ว peak ลงมาตกนะก็ไม่มีอะไรก็คือเป็น pattern ตัวตัวใหญ่นะแต่ส่วน pattern ย่อยเนี่ยมันก็จะยังทรงตัวอยู่ ถามว่ามันยังอยู่ในราคาที่มันอยู่ข้างล่างหรือเปล่ามันก็ยังอยู่ข้างล่างอะนะก็สามารถซื้อได้ซื้อได้ จะซื้อเก็บไว้ก็ก็โอเค ก็เรื่องของคุณแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตอนไหนด้วยซ้ำไปนะน่าจะประมาณอีกสักประมาณกี่เดือนเนี่ย ประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยได้เออปีหน้าถึงจะเด้งรู้กัน เดี๋ยวรู้กัน ต่อมา DOT นะครับผม DOT ผมให้สัญญาณแล้วนะครับผมว่าเนี่ยมันกำลังจะออกรถ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย BTC มันลงมา test ฐาน ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยร่วงลงมานิดหน่อยนะครับผมร่วงลงมาเส้นนี้นะครับผมก็มีการ test เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เกิดขึ้นนะเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แต่ผมก็บอกแล้วนะครับผมว่ามันเคยไปทัวร์นรกมาก่อนนี่ทัวร์นรกมาเลยตรงนี้นะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็กำลังจะขึ้นอยู่เห็นปะถ้าเกิดมันเบรกเส้นตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บอ่ะขึ้นมาปุ๊บนี่ชนมาที่ประมาณสักประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง นะที่ผมโพสต์ไปแล้ว แล้วก็กลับลงมา test ถ้ากลับลงมา test แล้วขึ้นต่อ นี่เลย เป้าของเรานะครับผม เราไปเลย run trend กันยาวๆ เป้าในระยะสั้นก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ ดอลนะครับผม แล้วถ้าเกิดเป้าระยะยาวของเราก็จะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่เอ่ย ประมาณ เก้าสิบสอง ดอลอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่อันนี้คือเป้าในระยะยาวนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับ DOT Polkadot นั่นเอง นี่มันมาแล้วนะครับผม เอ แวก นี่มีการเอาเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ย ขึ้นไปดันนะครับผม และมีเริ่ม volume หนาๆ นิดหน่อย ส่วนในนี้มีการพักตัวเกิดขึ้นนะครับผมก็มีน่าจะเป็นรูปถ้วยนะทำรูปถ้วยก่อนประมาณนี้ก่อนนะครับผม แล้วค่อยขึ้นไปเบรกปึ้ง ไปถึง สองร้อย ดอลนี่น่าจะถึงถึง สองร้อย ดอลได้ เพราะว่า เอ แวก เนี่ยเริ่มมี use case ที่ใช้งานจริงละ เออพอๆกับ Luna นะครับผม โอเค ส่วนกาลานะครับผม ใครมือแข็งก็มีสิทธิ์ขึ้นเฉยๆนะครับผม ตอนนี้คือกาลาเนี่ยมันก็เริ่มแบบมีการปรับตัวขึ้นอ่ามีไวคอฟเรียบร้อยใช่ป่ะ ป๊อปป๊อปป๊อปหนึ่งสองอ่ะขึ้นมาปุ๊บอ่ะอันนี้ขึ้นขึ้นมาแบบแล้วก็อะไรเนี่ยคนขาย <laughs> คือบนหัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะผมก็ลงมา test ใช่ป่ะลงมาขึ้นมาอันนี้มันเป็นสามเหลี่ยมถูกป่ะเป็นสามเหลี่ยมลงมาปุ๊บปั๊บปั๊บอ่านี่ลงมา test ฐานตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ่าอันนี้จะจะเริ่ม เริ่มขึ้นแล้ว ถามว่าในในตลาดเนี่ยมันเริ่มขึ้นหรือยังมันก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับผม แล้วก็ทีเนี้ยไอเนี่ยมันแค่ชน อาร์ เอส ไอ ข้างบนนะครับผมขอบบนแล้วก็ต้องลงมา test อ่ะห้าสิบ ก่อนอันดับแรกนะครับผม พอมัน test ห้าสิบ เรียบร้อยปุ๊บ มี double bottom นะครับผม double bottom เรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมมันจะต้องขึ้นไปต่อแบบช้าๆแล้วแหละ คือน่าจะประมาณแบบเนี้ยเออเริ่มแบบ healthy นะครับผมก็คือเพราะว่ามันเริ่มปรับ low ขึ้นไปถูกป่ะดังนั้นแล้วเนี่ยไอกาลาเนี่ยก็น่าจะประมาณสักเป้าของมันนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณสักหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งแปด ก่อนนะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งแปด ก่อนอ่าพอมันผ่านไปปุ๊บใช่ป่ะอาจจะไปขึ้นไป สอง สี่ สาม อะไรพวกเนี้ยขึ้นไปอันนี้คือรวย ยี่สิบร้อยเท่าได้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรอ่าโอเค เรามาอัปเดตของเจ้าชิบะกันนะครับผมชิบะโทเค็นนะครับผมก็มีการยก low เกิดขึ้นนะแล้วมีการ break เส้น trend line ตรงนี้นะครับผมแล้วมีการ sideway เกิดขึ้นเอ้ยอันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์เลยนะครับผมแต่ว่าบนหัวเนี่ยบนหัวตรงนี้นะครับผมมันค่อนข้างที่จะมีแรงกดอากาศอย่างรุนแรงอยู่นะครับผมนี่กดตรงลงตรงนี้เยอะมากเลยนะครับผมก็อาจจะมีการนะพักตรงแถวๆนี้ sideway แบบอย่างเงี้ยจึ๊ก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 ไปนานสักหน่อยหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่รอว่าเมื่อไหร่มันจะขึ้น ซื้อถูกขายแพงอ่ะมันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับผมแค่ซื้อเข้าไปซื้อชิบบะ <laughs> รอไปดิเออก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็อาจจะขึ้นอาจจะขึ้น อันนี้คือผมไม่ได้เชียร์หรือไม่ได้แช่งนะ คือ ที เอ เนี่ยมันบอกอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมก็คือมันอาจจะมีการทำรูปถ้วยอย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยขึ้นประมาณนี้ลูกนมยานสองข้าง ก็ประมาณนี้เนาะ Dogecoin to the moon moon หรือยัง moon แล้ว เพราะว่ามันมีsupply เพิ่มขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันก็เลยมีแรงกดหัวอยู่ข้างบนนิดหน่อยนะครับผมก็ถ้ามันไต่ อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้เรื่อยๆนะ มันก็มันก็ทรงตัวเนาะคือไอ้เจ้า Dogecoin ตอนนี้นะผม ตอนเนี้ยจาก high เก่าใช่ไหมจาก high เก่า กี่วันแล้วล่ะ นี่นะผมจาก high เก่าเดิมเลยนะผม จนมาในวันปัจจุบัน นี่เกือบปีแล้วนะเว้ย ครึ่งปีแล้วนะ พวกเองยังไม่ยอมแพ้กันอีกเหรอนะถามจริง เออ คนที่ดอยแถวๆเนี้ย ยอมยัง ยอมได้แล้ว ดี ซี เอ ขึ้น ขึ้นขายขึ้นขายพอ และมีคนบอกว่า ไอ้คน ดี ซี เอ เนี่ย แม่งเขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีจิตสำนึกบ้าง เห็นแก่ตัวบ้าง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนคุณ คุณเข้ามาลงทุนอ่ะ คุณเอากำไรไม่ใช่เหรอวะมึงเห็นแก่ตัวยังไงวะ <laughs> <laughs> เอาที่เอาเอาเอาที่จริงนะจากจากจากในวันนั้นอะอ่าถ้าเกิดเรามาดู time frame หนึ่ง day นะครับผม time frame หนึ่ง day อ่านี่นะครับผม มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเนี่ยไอเนี่ยคือฐาน อันนี้คือฐานอ่าจุดตรงนี้นะครับผมมันคือฐานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นอกจาก bounce cat แล้วนะครับผม มันก็จะเป็นนี่หนึ่งสองสามเนี่ยมันเป็น head and shoulder มาตั้งนานแล้วนะผมใน time frame day ดังนั้นแล้วเนี่ย ไอเนี่ยมันยังต้องลงนะเอาจริงมันต้องลงนะเนี่ยแต่ว่ามันลงเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยแบบไหล <laughs> ต่อมานะครับผม เป็นเรื่องของ SAND นั่นเอง โอ้โห SAND ตัวนี้นะผมผมเชียร์ขาดดิ้นมากเลย <laughs> คือ SAND เนี่ย ผมส่วนตัวนะผมผมก็เข้าไปเยอะพอสมควรนะไอการที่ว่าผมเชียร์ไหมผมก็ต้องเชียร์ถูกป่ะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมลงทุน แต่ว่าถามว่าเชียร์ยังไงไม่ให้มันมีสตินะครับผมก็คือเชียร์แล้วดู ที เอ ด้วยว่ามันจะขึ้นตอนไหนหรือมันจะลงตอนไหนนะ ซึ่งเอ่อบอกเลยเลยว่าตอนนี้นะผมผมเคยบอกแล้วนะครับผมในกลุ่มในกลุ่มเลยในกลุ่มที่เขาเรียกว่าใน Bitcoin Thailand นะครับผมเขาคุยเรื่อง SAND เนี่ย เฮ้ย แม่งถึงดอยแล้วเว้ย กูโดดลงก่อน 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 รีบโดดนะเว้ย เดี๋ยวมันจะร่วงต่อ และทีชิบะเนี่ย กูบอกร่วงนะ มึงบอกเดี๋ยวมันขึ้นต่อ ถือถือไว้เหอะพื้นฐานมันดี เดี๋ยว เดี๋ยว ชิบะโทเค็นมันคือเหรียญสำหรับในการบริจาค แต่ไอเนี่ยสำหรับเก็งกำไรซื้อของขายของได้ด้วย คือแบบ use case มันคนละเรื่องเลยเว้ย use case เพื่อธุรกิจกับ use case เพื่อ charity มันคนละเรื่องนะ คือมึงจะถือยาวในสิ่งที่มึงทำ charity เหรอวะ เฮ้ยมึงอยากรวยไม่ใช่เหรอ มึงรวยแล้วมึงค่อยถือ charity ก็ได้เว้ย <laughs> เนี่ย คือรีบโดดทำไมวะ มันเพิ่งถึงกลับตัวเนี่ย จุดตรงนี้คือจุดกลับตัว เนี่ยเป็นรูป V เลยเนี่ย V shape โคตรสวยเลย แล้วพอถึงเสร็จปุ๊บอุ้ยแม่งต้องกลับตัวเว้ย เดี๋ยวมันจะร่วงใหญ่แล้ว ไหน pattern กลับตัวลง ไม่มี ไม่มี ตอนนี้มันไม่มีเลย เนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลย ยังอยู่ห้าสิบอยู่เลย เนี่ย เห็นไหมคือมันขึ้นมา test ขึ้น อ่า นี่มัน overbought ก่อนนะครับผม overbought เพราะว่ามันมีการดันราคาเกิดขึ้นโดยที่ไม่มี volume ถูกป่ะ มันก็เลยจะต้องมีลงการมาปรับฐาน เพราะว่าคนที่มันรู้สึกว่า เอ้ยเหี้ยแม่งดอยว่ะ รอนานลงก็ลงมาเก็บของ จะสังเกตได้ว่านะครับผม เนี่ยบริเวณแถวๆ สองจุดแปด สองจุดเจ็ดหก อะไรเนี่ย มันรับอยู่นะ เห็นไหมมันรับอยู่ตลอดเลย มันไม่เลยมาตรงนี้เลยนะ เออ เห็นป่ะ SAND เนี่ยคือตอนที่มันพุ่งๆเฉยๆเนี่ย มันแค่แบบโอ้ รู้สึกฟินแล้วก็ขายทิ้ง เพราะมันชนแนว ซึ่งถ้าตี Symmetric Triangle นะครับผมนี่ Symmetric Triangle เนี่ย มันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะ ผมตีเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้ใช่ป่ะใน test หนึ่งใช่ป่ะหนึ่ง สอง สาม อันเนี้ย อาจจะมีการตกลงมาแถวบริเวณ สองจุดห้า ก็ได้นะผมก็คือใครที่อยากจะเพิ่มเหรียญนะครับผมก็มารับบริเวณแถว สองจุดห้า ได้อ่าอีกนิดหน่อยนะน่าจะได้อยู่นะน่าจะได้อยู่แต่ว่าถ้าเอาปลอดภัยจริงนะครับผมกลัวแม่งตกรถด้วยเนี่ยก็รับที่ สองจุดหก ด้วยก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหานะแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยมันรับอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า สองจุดสาม อะไรประมาณนี้นะผมก็ อาจจะมีการลงมา test ฐานเกิดขึ้นตรงนี้นะแต่สำหรับคนที่ยังไม่มีสักไม้เลยนะผมก็เปิดที่ สองจุดหก สองจุดห้า ได้ไม่มีปัญหาอาจจะมาแตะตรงนี้ก่อนนะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันร่วงลงมาจริงๆนะผมอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมก็สามารถ cut loss ไว้ที่ สองจุดสี่ ได้ เออ อันนี้คือเล่นในตามสไตล์ ที เอ เนาะแต่ส่วนตัวผมเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันยังไปอีกไกลนะครับผมเพราะว่าขาเนี่ยมันยังไม่จบดังนั้นแล้วเนี่ยคลื่นย่อยเนี่ยตอนนี้มันยังเป็นคลื่นย่อยอยู่ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไปรูปนี้จริงใช่ไหมแล้วมันจะต้องขึ้นแบบปี๊ดอ่าแทฐานตรงนี้นิดนึงขึ้นปี๊ดเลยนั่นก็คือเรามาเจอกันที่สี่ดอลถูกป่ะ เออหรือดีไม่ดีเนี่ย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 อ่ะเส้นนี้เอาเส้นนี้ เส้นขอเส้นนี้นี่เส้นแข็งๆหน่อยอ่ะเส้นนี้ตรงนี้นะครับผมอันนี้ อันนี้ โอเคเรียบร้อย ถ้าเกิดเรา test เส้นตรงนี้ใช่ป่ะ test อ่าจากจากที่เบรกตรงนี้มานะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันจะพุ่งไปถึงห้าดอลในจุดอุดมคตินะโอเคป่ะนี่คือ ที เอ ที่ทำการ forecast มาเรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้ นะประมาณเกือบห้าดอลน่าจะได้อยู่น่าจะไปถึงนะครับผมแต่สำหรับคนที่ทุนต่ำแล้วถือไว้ถือต่อถือต่อได้ถือต่อได้ ถ้าคนซื้อจากตรงนี้เลยนะเว้ยคือแบบโอ้โหแม่งคนแบบฟินมาก กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยถ้ามันขึ้นถึงห้าดอลจริงใช่ไหม ห้าดอลจริงอ่าห้าดอลอ่าประมาณนี้นะผมก็จะโตขึ้นอยู่ประมาณหกเท่านะครับผมซื้อแสนหนึ่งคุณได้หกแสนกว่ากว่าคือแบบ ว้าวเป็นล้านเกือบล้านเห็นนะ ซื้อหกล้านไอ้ซื้อหนึ่งล้านได้หกล้านคือแบบโอ้โหโคตรฟินอะฟินโคตรแบบ ไม่รู้จะฟินยังไง <laughs> เออก็ขอเอาใจช่วยนะผมสำหรับคนที่ถือ SAND ด้วยนะครับผมนะเพื่อนๆกันตัวต่อมา MANA นะครับผม MANA นี่คือแบบเป็นเพื่อนๆกันเลยนะครับผม ถามว่าตัวเนี้ยพื้นฐานคล้ายๆกันไหมใช่ครับผมพื้นฐานคล้ายๆกันแล้วถามว่า ยัง run ขึ้นต่อได้ไหมยัง run ขึ้นต่อได้นะครับผมโดยที่ว่าอ่าตัวมันเปิดเป็น falling wedge ใช่ป่ะแล้วมันขึ้นหนึ่ง สอง สามเบรกไม่มีการ test แล้ว มันมาอยู่ตรงนี้แล้วดังนั้นแล้วเนี่ยการ sideway ของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสามถึง สามจุดห้า ถ้าเกิดว่ามันทำสามเหลี่ยมนี่อีกนะครับผมแล้วเบรกขึ้นมาเบรกขึ้นต่อ โอ้โห นี่มันคืออุดมคติเลยนะเว้ย ถามว่า Decentraland นี่ยังขึ้นต่อได้ไหม ยังขึ้นต่อได้นะครับผมฟันธงอันตรงนี้นะ คือผมไม่ได้รู้จะพูดว่ายังไงดี แต่ว่าดูทรงแล้วอ่ะ มันยังไงมันก็ต้องขึ้นอ่ะ เออ ผมไม่ได้ละเอียดมากนะ แต่ว่ามองยังไงก็ต้องขึ้น อาจจะมีการ test ฐานตรง sideway ตรงนี้นะ sideway ตรงนี้นิดนึงนะครับผม คือมันจะติดอยู่ฟิโบนัชชีอยู่ตรงแถวๆบริเวณ สามจุดสาม อยู่นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าไม่มีไม่ค่อยมี volume อะไรเงี้ยมันก็จะ sideway ราวๆนี้ไปก่อนนะหรือไม่ก็ sideway แบบต่ำลงนิดนึงแล้วเด้งขึ้นอย่างเงี้ยอาจจะมีการตกใจอย่างเงี้ยเกิดขึ้นโอ้อุ้ยผวาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตัวต่อมาสุดท้ายเลยนะครับผมของในวันคลิปนี้นะครับผมก็เป็น ซี เค บี อ่า ซี เค บี ตัวนี้มีคนขอเข้ามานะครับผม ผมก็เลยจัดให้เลยเต็มๆนะครับผม มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมสำหรับ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับผม อันนี้ผมอาจจะอธิบายน้อยหน่อยนะครับผม เพราะว่าผมไม่เข้าใจว่าเจ้าตัวเนี้ยมันดียังไงนะ คือผมผมไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่ามันไม่รู้ว่าดียังไงมันถึงดีดขึ้นมา ถูกป่ะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ศึกษาตัว white paper อะไรพวกนี้นะผม คือมันนอกสายตาผม ผมก็เออ พอมาเสนอมา ซี เค บี ก็เออเริ่มขอดูหน่อยเลยละกันนะครับผม น่า น่ามีความน่าสนใจนะครับผม อ่ะ อย่างแรกเลย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้น นี่คือเทรนขาขึ้นนะครับผม ชัดเจนนะ อันนี้คือมีการปรับตัวยก low อย่างชัดเจนนะ แล้วถามว่า high เก่าบริเวณแถวไหน แถวตรงนี้นะครับผม high เก่า เราต้องดู high เก่าก่อนนะครับผมว่ามันมีโอกาสขึ้นถึงเท่าไหร่ เอ้ย เส้นอยู่ไหนวะ เออ นี่เส้นอยู่นี่นะครับผม high เก่าอยู่นี่ อ่ะ high เก่าอยู่นี่นะครับผม อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เนาะ แล้วตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์สอง ว้าว ถามว่ามันจะขึ้นไปถึง สอง เท่าไหม มีโอกาสขึ้นนะครับผม แต่ว่าทีเนี้ย ตอนนี้มันเป็นแอ่งกระทะว่าถ้าเกิดเราดูตาม time frame ใหญ่นะครับผม มันอาจจะมีการนี่เลย นี่แอ่งกระทะ Cup and Handle Cup and Handle อันนี้มันทำงานไปแล้วนะครับผม Cup and Handle นะ ก็ถ้าเกิดว่าเราตีจากจุดต่ำสุดนะครับผมขึ้นมาจุดสูงสุดตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้มันยังไม่ถึงจุดที่ take profit นะครับผม take profit ตรงนี้ เราจะมา take profit กันแถวๆบริเวณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์สามแปด เนาะตรงนี้ อ่า ถ้าเกิดเป็น อ่า เจ้า Cup and Handle นะครับผม แล้วซื้อบริเวณแถวๆนี้เนาะ อืม ก็ถามว่ามันยังอีกเด้งไหม ก็ยังอีกเด้งหนึ่งนะครับผม นี่ประมาณนี้เนาะ คือมันเป็น sideway up อย่างสมบูรณ์นะครับผม แล้วก็เริ่มเป็น parabolic ถ้าเกิดว่ามันเป็น parabolic เมื่อไหร่นะครับผม มันน่าจะประมาณขึ้นมา high เก่านะครับผม ถ้ามันเป็น high เก่าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมขอตีเส้น trend line ก่อนนี่ ถ้าเส้น trend line มันจะวิ่งมาตรงนี้ มันอาจจะมาติดเส้นตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้ว ถ้าเกิดว่ามันยังเป็นรูปถ้วยใหญ่แบบนี้ โอ้ การันตีได้เลยว่า รวยนะครับผมรวยอ่ะโอเค จุดสูงสุดถึงจุดต่ำสุดนะครับผม อันนี้ถ้วยซ้อนถ้วยเลยนะอันนี้จะขึ้นมาถึงจุดศูนย์จุดศูนย์หกนะครับผม อันนี้คือเป็นเป้าอีกตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับ ซี เค บี นะครับผมนี่เป้าประมาณนี้ อ่ะโอเคผมให้เป้าไปแล้วนะครับผมว่าน่าจะสูงสุดถ้าเกิดถือยาวเนี่ยถึง ศูนย์จุดศูนย์สาม นะผมแต่ว่าก่อนก่อนหน้านี้มันจะต้องเบรกเส้นนี้ก่อนนะมันก็คือเป็น cup and handle เนาะถ้าเกิดว่ามันทำทรง hand ชนตรงนี้ปุ๊บแล้วทำ handle ตรงนี้ได้อะ สวย สวยมาก ดังนั้นเนี่ย ตาม ที เอ นะผมผมพูดแค่ตาม ที เอ อย่างเดียวนะคือไม่มีปัจจัยภายนอกอะไรทั้งสิ้นนะครับผมอย่างเช่นวัวตายควายล้ม BTC ร่วงอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ เป้าของมันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก นะแล้วเป้าแรกของมันคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ ประมาณนี้นะผมสำหรับ ซี เค บี เนาะโอเคก่อนจากกันก็อย่าลืมกดฝากไลค์นะครับผมฝากไลค์ไลค์ทุกคลิปเลยนะคือมันจะทำให้ช่องเนี่ยผมเนี่ยโตขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีคนดูใช่ป่ะแล้วหนึ่งวิธีในการสนับสนุนของผมเนี่ยคือวิธีการกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกดแชร์ลงไปในกลุ่มต่างๆนะครับผมที่เฮ้ยเขาสนใจเขาเป็นมือใหม่เขาอยากจะฟังเรื่องว่าวิเคราะห์ยังไงให้แล้วฟังง่ายที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผมช่องผมจะได้โตแล้วถ้าเกิดว่าผมกดสร้างรายได้ขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นผลดีกับผมนะผมทั้งตัวผมเองแล้วตัวคุณด้วยคือผมสร้างรายได้ได้ใช่ไหมแล้วทำให้ผมเนี่ยสามารถอยู่รอดได้คือผมจะไม่ขายคอร์สนะครับผมผมจะให้ความรู้คุณแบบฟรีๆเพราะว่ามันเป็นมรดกความรู้จากเพื่อนผมมาคือเขาสอนให้ผมแบบฟรีๆใช่ป่ะผมก็ต้องสอนแบบฟรีๆเหมือนกันนะเออแต่ผมขอการสนับสนุนตรงนี้ละกันนะครับผมโอเคป่ะผมก็อยากเห็นพวกคุณเนี่ยได้กำไรเหมือนกันนะครับผมก็เลยมาทำช่องแบบนี้นะโอเคป่ะผมไม่ขายคอร์สนะเออโอเคนะ จบนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้ได้กำไรนะครับทุกคนจุ๊บๆ